ความตึงเครียดระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาแนวชายแดนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาข้อมูลล่าสุดระบุว่ากองทัพไทยได้ล็อกเป้าหมายในพื้นที่สำคัญบางแห่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดยิ่งขึ้นแหล่งข่าวท้องถิ่นรายงานว่าการเคลื่อนไหวของทหารเพิ่มขึ้นและทั้งสองฝ่ายได้เสริมความแข็งแกร่งของจุดตรวจชายแดนประชาชนในพื้นที่ได้รับคำแนะนำให้ระมัดระวังการเดินทางที่ไม่จำเป็นเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ประธานาธิบดีกัมพูชาฮุนเซนระบุอย่างชัดเจนว่าเขาจะไม่ถอยและยังคงเสริมความมั่นคงของกองทัพข้อมูลล่ะ หาสุดเผยว่ากัมพูชาได้เพิ่มการเฝ้าระวังที่จุดตรวจและเส้นทางสำคัญเพื่อพร้อมตอบสนองต่อภัยคุกคามใดๆการเตรียมกำลังทหารที่เพิ่มขึ้นแสดงให้เห็นว่ากัมพูชาจริงจังกับสถานการณ์และพร้อมเผชิญความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นกองทัพไทยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อเฝ้าระวังเป้าหมายแนวชายแดนเช่นโดรนระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ที่ไวต่อการตรวจจับเพื่อเพิ่มความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามแหล่งข่าวเผยว่าการฝึกซ้อมทางทหารยังคงดำเนินต่อไปเพื่อเตรียมความพร้อมตอบสนองสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งแสดงถึงนโยบายชัดเจนของรัฐบาลไทยที่ให้ความ สำคัญกับการป้องกันชายแดนความตึงเครียดส่งผลต่อประชาชนในพื้นที่หลายหมู่บ้านได้รับคำแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไม่จำเป็นโรงเรียนและศูนย์การค้าบางแห่งได้รับผลกระทบและบางพื้นที่ได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยแหล่งข่าวท้องถิ่นระบุว่าประชาชนแม้จะกังวลแต่ยังพยายามดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปพร้อมความกังวลเกี่ยวกับอนาคตระดับนานาชาติก็กำลังจับตามองความตึงเครียดแนวชายแดนด้วยสื่อระหว่างประเทศรายงานว่าสถานการณ์นี้อาจส่งผลต่อประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจหรือการเมืองกับทั้งสองฝ่ายอผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหากความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอาจสร้างแรงกดดันทางการทูตและทหารในภูมิภาคซึ่งส่งผลต่อความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รัฐบาลไทยออกแถลงการณ์เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนโดยระบุว่าการเตรียมกำลังทหารเป็นการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินและมีมาตรการควบคุมความตึงเครียดประชาชนได้รับการยืนยันว่าพื้นที่แนวชายแดนปลอดภัยและจะมีการตอบสนองอย่างรวดเร็วหากสถานการณ์เลวร้ายแถลงการนี้มีเป้าหมายลดความกังวลของประชาชนฮุนเซนได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศผู้เชี่ยวชาญระบุ ห้าการแสดงออกนี้สะท้อนถึงการรักษาเสถียรภาพภายในประเทศและการแสดงพลังทางทหารส่งสัญญาณไปยังนานาชาติว่าเขาไม่เพิกเฉยต่อภัยคุกคามใดๆต่ออธิปไตยของกัมพูชานักวิเคราะห์ทางทหารกล่าวว่ากองทัพไทยและกัมพูชาได้เพิ่มการเตรียมความพร้อมทางทหารเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินได้ทันทีรวมถึงการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงการฝึกอบรมบุคลากรและการวางแผนยุทธศาสตร์ทั้งสองฝ่ายพยายามเสริมอิทธิพลและควบคุมสถานการณ์เพื่อป้องกันการปะทะที่ไม่จำเป็นสื่อท้องถิ่นและโซเชียลมีเดียรายงานข่าวอย่างรวดเร็วประชาชนแสดงความกังวลความสงสัย ใหญ่และวิเคราะห์สถานการณ์บางรายงานอาจเกินจริง ดังนั้นควรใช้วิจารณญาณและตรวจสอบแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เพื่อป้องกันการแพร่กระจายข้อมูลผิดๆผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าการใช้ช่องทางการทูตจะช่วยลดความตึงเครียดแนวชายแดนการเจรจาและการประสานงานระหว่างประเทศสามารถแก้ไขปัญหาได้ยั่งยืนแม้ว่าการเตรียมกำลังทหารสำคัญแต่การเจรจาและพูดคุยให้ผลลัพธ์ระยะยาวมากกว่าทั้งสองประเทศมีหน้าที่ปกป้องประชาชนและป้องกันเหตุการณ์ร้ายแรงสรุปได้ว่าความตึงเครียดระหว่างประเทศไทยและกัมพูชายังคงดำเนินต่อไปการเตรียมกำลังทหารเพิ่มขึ้น นอฮุนเซนยังคงยืนหยัดขณะที่กองทัพไทยล็อกเป้าหมายสำคัญประชาชนระมัดระวังและชุมชนนานาชาติกำลังจับตามองอนาคตของความตึงเครียดการคลี่คลายสถานการณ์ขึ้นอยู่กับมาตรการของทั้งสองประเทศและการเจรจาผ่านช่องทางการทูต